กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อ่าอยู่กับผมอีกเช่นเคยเบคอนคนดีคนเดิม ผมขออภัยที่หายไปตั้งเกือบสองเดือน หรือว่ามันสองเดือนแล้ววะ เอ่อเดี๋ยวต้องไปไล่ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง ขออภัยที่หายไปนะครับผม แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนสร้างเครื่อง AFK farm แบบสะพานนะครับผม แล้วก็เป็นแบบที่แบบผมไม่เคยสร้างเลยนะ แต่ผมสร้างเป็น ผมไม่เคยสร้างเลยบอกตามตรงวิธีนี้ แล้วก็จะมาลองสร้างในวันนี้กัน จะมาดูกันว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับผม โอเค เอ่อ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสอง part นะครับผม ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็ไอพวก อ่า ไอเทมในตัวเราก็ต้องมีแบบนะครับผม ไอเทมในไม่ใช่ emote ไอเทมก็ต้องมีค้อนไอไอนี้ไม่จำเป็นนะครับผม อ่า พู่กันปะ เดี๋ยวไปเอาพู่กันไปเก็บก่อน อันนี้ไม่จำเป็น อันนี้ก็จำเป็นอยู่ในระดับหนึ่งอ่ะ อันนี้จะมีหรือว่าไม่มีก็ได้นะครับผม ต่อมาคือตลับเมตร ตลับเมตรนี่จำเป็นต้องมีสุดๆเลย ไม่งั้นท่านผู้ชมต้องขี้เกียจวาง พูดตามตรงคือมันใช้ไอเทมเกือบจะทุกอย่างในนี้ ยกเว้นพู่กันแล้วก็ที่ฉาบปูนนะครับผม แล้วก็ส่วนวิธีนี้ใช้ประตูมิติแค่สองอันนะครับผม วิธีนี้ใช้เอ่อ เดี๋ยวผมมาบอกไออุปกรณ์ก่อน ใช้ประตูมิติสองอัน ที่ยืดประมาณ ที่ยืดอยู่ไหน ที่ยืดอีกสิบสองอันนะครับผม หาซื้อได้จากร้านค้าตรงนี้นะครับผม ร้านค้าตรงนี้ ราคาแค่เจ็ดสิบห้าโก แล้วก็มีสวิตช์ด้วยนะครับผม สวิตช์มีห้ามใช้เป็นปุ่มนะครับผม ใช้เป็นสวิตช์เท่านั้น ห้าสิบโก ซื้อมาหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็บล็อกอีกประมาณเกือบ หกพัน บล็อกนะครับผม ประมาณ หกพัน บล็อกน่าจะได้เลย โอเค มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผม ให้ท่านผู้ชมเปิด Launcher Block ไว้ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีนี่ก็เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องจำเป็นต้องใช้แล้วนี่หว่า เปิด Launcher Block อ่า เปิดหรือปิดไว้ก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิดปิด แนะนำว่าให้ปิดไว้เลย แล้วก็ทำการ มาวางบล็อกตรงนี้นะครับผม อ่ะ สูงขึ้นมาสามบล็อกนะครับผม ประมาณสามบล็อก แล้วก็ทำการมาปิดตรงเลเวลอันนี้นะครับ เลเวลไออะไรสักอย่าง มาปิดไว้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการเอาที่ยืดมานะครับผม ที่ยืดที่ยืด ที่ยืดทั้งหมดสิบสองอันนะครับผม ให้ทำการหมุน ให้ตรงทางที่เอ่อที่ยืดมันจะยืดไปหันมาทางไปเอ่อไปตรงจุดนะครับผม ไป ไปเอ่อไปตรงเส้นเส้นเส้นชัยโอ้ยโอ้ย แล้วก็ทำการวาง แล้วทำการนับหนึ่งสองสองบอลนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะ สองบล็อกแล้วก็ต่ออันนี้มายาวๆอีกสิบสองอันเลยนะครับผม นับอันแรกด้วยนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ประมาณนี้แล้วก็ทำการนำสวิตช์ออกมานะครับผม แล้วก็ทำการกดสวิตช์ไปเลย ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทำการใช้บล็อกปูพื้นนะครับผม ใช้เป็นบล็อกอันนี้หนึ่งบล็อกนะครับผม เนี่ยบล็อก บล็อก เอ่อ บล็อกแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการปรับให้มันเป็น อ่า ตลับเมตรปรับเป็นหนึ่งแล้วค่อยยืดมันมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทำการใช้แท่งเหล็กที่สามารถหาได้จากกล่องระดับ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอหาดูก่อน กล่องระดับ เอ่อ epic มั้ง ผมไม่รู้นะว่ากล่องระดับ legend มีไหม แต่กล่องระดับ epic มีแน่นอน เพราะมันขึ้นโชว์ให้ดูอยู่ แล้วก็ทำการวางไว้อีกบล็อกหนึ่งเลยนะครับผม วางประมาณนี้ วางต่อกันมาเลย แล้วก็ทำการมาปรับตลับเมตรตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสอง นะครับผม แล้วก็ทำการยืดตรงอัน เอ่อ ยืดตรงบล็อกมาให้มันทับกับตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการหดให้มันเหลือประมาณนี้นะครับผม ให้เหลือแค่นี้ แล้วก็ใช้เป็น เอ่อ ตลับเมตรยืดมาให้มันถึงตรงจุดตรงนี้เลยนะครับผม จุดตรงที่มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผม ทำไมยืดไม่ไปเลย ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ยืดไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับผม คลิปนี้จะสอนงงนิดนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนะ ประมาณนี้โอเค แล้วก็ต่อมาขั้นตอนต่อมาสำหรับใครจะใช้บล็อกเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าบล็อกเดิมสำหรับผมคือมันมองยาก ให้ท่านผู้ชมทำการเอาบล็อกเดิมหรือว่าบล็อกอันอื่นมาวางก็ได้นะครับผม ประมาณตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมเดินมาตรงจุดตรงทางเดินประมาณตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทำการวางบล็อกไปเลยนะครับผม ประมาณนี้ อ่า ท่านผู้ชมจะเห็นพื้นสีไข่ สีออกเหลืองๆ แล้วก็พื้นออกสี พื้นออกสีเขียวๆหน่อยนะครับผม ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมวาง วาง วางนับจากตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับผม นี่ วาง วางจากตรงนี้ แล้วก็ทำการไปวางอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับผม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ทำการยืดสองบล็อกนี้ไปที่จุดอันนั้นเลยนะครับผม เอ่อ ตรง ตรงหัวตรงนี้นะครับผม ตรงประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้กดวางไม่ติดวะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ทำการยืดมาเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้ แล้วก็ทำการให้ท่านผู้ชมมา อ่า เลือกสักแท่งหนึ่ง แล้วก็ทำการมายืนตรง ตรงนี้นะครับผม ตรงครึ่งตรงเนี้ย ตรง เอ่อ ที่มันเป็นเหมือนไอ้ตรงจุดวงกลมที่มันเอาไว้ยืดออกอะ แล้วก็ทำการมาวางบล็อกไว้เลยนะครับผม วางบล็อกไว้ตรงนี้ประมาณนี้ แล้วก็ทำการยืดตรงอันนั้นให้เท่ากับตรง ให้ ให้ยืดตั้งแต่ตรงจุดตรงทางเดินให้เท่ากับจุดที่เราวางบล็อกไว้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ปรับ ปรับให้มันเป็นหนึ่งดีกว่า ปรับให้มันเป็นหนึ่งดีกว่า ผมถนัดการปรับให้มันเป็นเป็นหนึ่งมากกว่า ประมาณนี้ โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงทำไมมันมีวะ แล้วก็ทำการลบเราเลยเดี๋ยวครับผม นั่น แล้วก็ทำการบล็อกลบออกเลยนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับผม ใช้บล็อก ใช้บล็อกเดียวกันกับอันนี้เลยก็ได้นะครับผม โอเค แล้วก็ให้เราทำการแยกกันนะครับผม ระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา อ่า ถ้านับจากการมองจากตรงจุดเกิด มันก็จะเป็นจากฝั่งขวากับฝั่งซ้าย ให้แยกกันนะครับผม ระหว่างสองฝั่งนี้ แล้วก็ อ่ะ สำหรับคนที่หันหน้าจาก ตรงจุด เอ่อ จากตรงปลายเครื่อง AFK ไปที่จุดเกิด คือจากฝั่งซ้ายนะครับผม สำหรับใครที่นับจากจุดเกิด มาที่จุดตรงปลายที่ส่งอ่ะ อ่ะ ให้เรานับเป็นฝั่ง ฝั่งขวานะ โอเค ต่อ ขั้นตอนต่อมาจะงงนิดนึงนะครับผม ให้ท่านผู้ชมปรับ ปรับ เอ่อ ปรับตรงนี้กลายเป็น สี่สิบห้า นะครับผม แป๊บนึงนะ ไม่บล็อกมันแปลกๆป่ะ โอเค แป๊บนึงนะครับผม ปรับตรงนี้เป็น สี่สิบห้า นะครับผม อันนี้ก็ยาวไป ขอแก้ไขแป๊บนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ปรับตรงนี้เป็น สี่สิบห้า โอเค แป๊บนะ ขอแก้ให้ตรงอันนี้มันเท่ากันก่อนนะครับผม อืม ประมาณนี้ ยืดมาหนึ่ง โอเค ให้ท่านผู้ชมปรับตรงนี้เป็น สี่สิบห้า แล้วก็ทำการหันมาหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมทำใหม่นะ เพราะเมื่อกี้ผมลั่นตัวสองที ให้ทำการปรับตรงนี้หมุน หมุนมาหนึ่งที แล้วปรับตรงนี้เป็น สิบห้า ใหม่ ปรับ อ่ะ เอามาพูด พูด พูดใหม่ทีเผื่องง อ่ะ จาก เก้าสิบ นะครับผม ให้ทำการปรับเป็น สี่สิบห้า แล้วก็หมุนหนึ่งที หมุนแบบแนวนอนนะครับผม ไม่ใช่หมุนแบบแนวตั้ง แล้วก็ปรับเป็น สิบห้า แล้วค่อยหมุนแบบ แนวนอน แนวนอนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ทำการยืดมาเลยครับผม ยืดมาอีกฝั่งหนึ่งเลย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาก็ทำการทำอย่างนี้ครับผม แป๊บนึงนะ ประมาณนี้ ให้เราทำการมาหมุนใหม่อีกรอบนึงครับผม รอบนี้ปรับเป็นห้าอย่างเดียวนะครับผม รอบ รอบนี้ปรับเป็นห้าแล้วนับไปหกทีนะครับผม หนึ่ง สอง อ่ะ ไม่ใช่ดิ แม่มเอ้ย ปรับเป็น เก้าสิบเหมือนเดิมนะครับผม ปรับเป็นเก้าสิบ หมุนหนึ่งที หมุนไปทางแนวนอนหนึ่งที แล้วก็ปรับเป็นห้า แล้วค่อยนับไปหกทีนะครับผม หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ประมาณนี้นะครับผม แล้ว แล้วก็นับไปหกทีนะครับผม แล้วทำการยืดไปเลยนะครับผม ยืดไปเลยนะครับผม ประมาณนี้ มันจะเท่ากันพอดีนะครับผม ไม่งั้นมันจะงงตอนยืดนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ทำการไป เอ่อ กดสวิตช์ใหม่ทีนึงเพื่อตรวจนะครับผมว่ามันมีจุดไหนที่ติดขัดหรือเปล่า เช่นต้นไม้บังนะครับผม เนี่ย ประมาณนี้ ถ้าหาก อ่า นี่ประมาณนี้ครับผม ถ้ามีต้นไม้บังให้ทำการยืดนะครับผม ไม่งั้นมันจะเครื่อง เอ พี จะได้ทำงานไม่ได้นะครับผม โอเค ยืดกลับมา อ่ะ อ่า ที่เราเป็นคือฝั่งขวาใช่ไหม ให้เราทำการ ถ้ามันอันนี้ ให้ให้เราทำการปรับเป็นสองไปเลย ปรับ ปรับเป็นสองแล้วยืดมาหนึ่งนะครับผม ปรับเป็นสองแค่ฝั่งที่ อ่า ทางมัน ทางมันติดต้นไม้นะครับผม มา โอเค ประมาณนี้นะครับผม ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับผม เพอร์เฟกต์ไปเลย แล้วก็ทำการยืดกลับไปเหมือนที่เดิมนะครับผม แล้วก็ทำการมาปรับตรงปุ่มตัวนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ปรับตรง เอ่อ ตลับเมตรเป็น ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ทำการยืดขึ้นไปเลย เออ ใหญ่ ใหญ่เกิน โอเค ประมาณนี้ ปรับเป็น ยี่สิบ หรือว่าจะปรับเป็น สิบห้า ก็ได้นะครับผม สิบห้า โอเค เดี๋ยวผมขอปรับเป็นหนึ่งใหม่ก่อน ปรับเป็นสองสิ ปรับเป็นสองแล้วเลื่อนลงมาเลย ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ปรับใหม่เป็น เอ่อ สิบห้า จะมาลองดูว่ามันจะได้ไหม ประมาณนี้ก็ได้ อืม ลองสักสิบสิ อ่า เดี๋ยวลองสักสิบหน่อยแล้วกัน โอเค อันนี้ห้านี่หว่า ประมาณสูงกว่าตัวละครนะครับผม มันก็แล้วแต่ตัวละครนะผู้ชมนะครับผม เพราะฉะนั้นว่าตัวละครนะผู้ชมมันจะไม่เท่ากัน อืม คือที่ผมบอกให้ทำให้สูงกว่าตัวละคร เพราะว่าตอนสไลด์ตัวละครนะผู้ชมมันจะวิ่งแบบออโต้นะครับผม บางทีมันจะวิ่งแบบออโต้ถ้ามันติดอะไรสักอย่าง ถ้ามันติดอันนี้แล้วมันจะเด้งขึ้นไปด้านบนเลยครับผม เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ปรับมาเป็นแบบเดิมนะครับผม ปรับนี้เลย ปรับไปเลยนะครับผม ปรับ ปรับให้มันเท่ากันอีกนะครับผม แล้วก็ทำการเอาประตูมิติมาวางนะครับผม ทำการเอาประตูมิติมาวางอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวไปนึงนะ เลื่อน อ่ะ ประมาณนี้ ให้ทำการวางประตูมิติเสร็จแล้วก็ทำการมา มาวางบล็อกอีกบล็อกหนึ่งนะครับผม เป็น เป็นบล็อกกั้นไม่ให้ตัวละครเรามาสไลด์ไปไกลนะครับผม ถ้าตัวละครเรามาสไลด์มากเกินไปเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องขึ้นนะครับผม ปรับให้มันสูงกว่าตัวละครด้วยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกัน ep หน้าครับผม บ๊ายบาย see you again next.